Hello สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมนะปันปันนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับกันใน map ที่มีชื่อว่าวิ่งหนีหัวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาต่อด่าน 10นะครับ โอเค เราไปเวที 10เลยดีกว่ามา มันไม่ save ให้เหรอ เอาดี ไม่ save ให้เหรอ มันไม่ save ให้ อ๋อแล้วก็ก่อนเริ่มกันเนี่ย ฝากกดติดตามช่องสายแจกด้วยนะครับ ช่องนั้นเป็นช่องที่ผมนั้นได้ทำการเชิญเขามา1-1ด้วยนะครับ นั่นแหละครับฝากกดติดตามช่องสายแจกด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะกดติดตามเขาเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะ อย่าลืมนะ โอเคนะครับ ส่วน ตอนนี้เดี๋ยวผมต้อง speedrun ใหม่ก่อนนะ โอเคไป เอ้ยเพิ่งถึงด่าน4เอง ด่าน5ด่าน6อ๋อย้ำอีกทีนะครับฝากกดติดตามช่องสายแจกด้วยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาแข่งกับผมโอเคไหมครับ ต่อกันเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะ อย่าไปติดตามช่องนั้นอย่างเดียวนะ เอ้ยด่าน7เรียกว่าแบบเอาเป็นว่าอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องสายแจกด้วยนะครับ เพราะว่าเขามาแข่งกับผมนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยาก1-1กับผมใน Blue Lock นะครับ ก็ทักมาในคลิปนี้หรือคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับมาถึงเวที8แล้ว ผมจะบอกว่า อย่าลืมกดติดตามช่องผมแล้วก็ช่องสายแจกด้วยนะครับ ย้ำอีกที ถ้าเกิดว่าไปกดติดตามช่องสายแจกแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนึงนะครับก็คือตอนท้ายคลิปของที่ผมแข่ง ใน Blue Lock นะครับ เขาได้บอกว่าก็แค่ตัวโกงเหรอวะ ที่กูแพ้มา เพราะว่ามันตัวโกงยังไงล่ะ ถ้าอย่างนั้นเอางี้ไหมครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมนะคะจะใช้ตัวไม่ดิจะไม่ใช้ skill ของคุนิกามิ เลยสักอันนะครับ และคุณก็ห้ามใช้ skill ของตัวละครของคุณเหมือนกัน อย่างนี้แฟร์ดีไหมครับ หรือใครที่บอกไม่แฟร์นะครับ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์อะไรทำให้มันแฟร์ขึ้นก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าอย่างเงี้ยถือว่าแฟร์แล้ว สำหรับใครที่ว่ามันไม่แฟร์นะครับ เดี๋ยวคุณนะครับสามารถบอกผมได้เลยนะ ย้ำอีกทีนะครับ อย่าลืมติดตามช่องสายแจกแล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ ย้ำอีกทีนะครับสำหรับใครที่อยาก ใช้ skill กับใช้ skill กับผมเนี่ย หรืออยากให้มันแฟร์เนี่ย คุณก็สามารถบอกผมได้นะครับ ว่าจะให้แข่งแบบไหน หรือถ้าเอาแบบ basic เลยก็คือใช้ได้ skill ใช้ skill ได้ทั้งคู่ หรือแบบไม่ใช้ skill หรือแบบใช้ได้แค่ skill เดียวก็ได้นะครับ บอกผมมาเลยนะครับ ว่าเราต้องการการแข่งแบบไหนนะครับไอคนที่บอกว่าอยากแข่ง1-1กับผมนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็อย่าวิธีนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องแสแจกนะครับ เพราะว่าเป็นช่องแรกนะครับ ที่ผมนะครับได้ทำการแข่งด้วย เอาละครับ กลับมาที่เวที10นะครับ โอเคไปเราไปกันเลยต่อดีกว่าไป มาหัวไอหัวมานี่มานี่ นี่เราอุ้ยมีหัว noob ด้วย มีลมด้วย มีการเพิ่มลมเข้ามา นี่มันด่าน obby หรือเปล่าเนี่ย เขาเอา easy obby มาสมเหรอ ไม่รู้ดิ เอาแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามอย่าลืมติดตามช่องผมแล้วก็ติดตามช่องแจกนะครับ อ๋อโทษทีโทษที อือโอเคผ่าน โอ้โหนี่มัน obby หรือเปล่าเนี่ย obby ชัดๆเลยอะ obby แบบสุดยอดนะฮะ obby ที่มีแต่หัว นี่มันวิ่งหนีหัวหรือเล่น obby หัวเนี่ย เออ เอาไป เอาไป เฮ้ นี่เขาเรียกว่า pure skill แล้วก็อย่าลืมนะติดตาม โอเคโอเค อะไรครับ ใครที่แบบ ยังไงเป็นมีช่อง YouTube แล้วก็ แบบยังไงอะ ใครที่มีช่อง YouTube แล้วก็มาแข่ง1-1กับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะโฆษณาช่องนั้นให้แบบ ทั้งคลิปเลยนะครับ โอเคไหมครับ สัญญา จะพยายามโฆษณาให้ถึงทั้งคลิป อย่างน้อยต้องมีคำว่าติดตามช่องนู่นช่องนี้ช่องนั้น ให้ถึง10คำให้ได้ โอเคไหมครับ สำหรับใครที่ไม่มีช่อง YouTube แล้วมาแข่งกับผมนะครับ คุณก็จะได้ เรียกว่าไงอะ ได้ความสนุกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ไม่มีช่อง YouTube คุณก็สามารถสร้างได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาสร้างทีหลังเนี่ยผมก็จะติดตามแล้วก็บอกให้คนอื่นติดตามให้นะครับ ถึงช่องผมจะไม่ได้ดังอะไรมาก แต่ช่องผมนั้นก็สามารถช่วยคุณได้นะครับ มีการเป่าพัดลม ฮะแต่ว่ายังไงนะ ฉันเคยเล่น โอเคโอเค ฉันเคยเล่น map Bike of อะไรนะ Bike of Hell มันใช่ไหม มันชื่อว่า Bike อะไรนะจำไม่ได้ว่ามันชื่อว่า Bike อะไร แต่ว่ามันก็เป็นแบบปั่นจักรยานเหมือนกันอะเอาเป็นว่าฉันเคยปั่นจักรยานมาก่อน อู้เอาดิ เอาดิ เอาดิ อ้าว โอเคโอเค ซ้าย นี่ขับซิ่ง ขับซิ่ง pure skill pure skill เออเออเบรออืออ้าอือเอออือเออเฮ้ยเบื่อเฮ้ยอือเอาอ้าอือ what เฮ้ย ก็จะผ่านมาได้ ไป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 เออไอ้มึง ขัดจังหวะกำลังซิ่งมาเลยฮู้ไม่เกรงใจวัยรุ่นหน่อยเหรอ ปากจะจูบกูแล้วเออสวย ไป อู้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 อ้าอาเอิมเออเออเอิมทำไมเกมค้างทำไมเกมค้าง What โอ้ <laughs> บอกเลยนะครับ เกมเกย์เกินไป ว้าว เน็ตหลุด เล่นใหม่ ประสบการณ์ใหม่ ตายใหม่ ประสบการณ์ใหม่ที่ฉันได้รับจากเกมนี้คือ ฉันต้องเล่นเกมนี้ซ้ำอีกรอบ อีกรอบ แล้วก็อีกรอบ เอาล่ะครับ ผมกลับมาที่เดิมที่เราตกแล้วนะครับ เฮ้ย เล่นมาหลายชั่วโมง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะข้ามด่านนี้ไปเลยแล้วกันนะ ถ้าผมเล่นด่านนี้เต็มผมไม่ไหว เย้ ในที่สุดก็ด่านที่ 12 สักที เอาล่ะ มันมีสองอันนะครับ ระหว่างง่ายกับยากเนี่ย ผมว่านะ ผมไม่เอาง่ายหรอก ง่ายมันง่ายเกินไป ต้องเอายาก ต้องเอายาก นี่ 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 ขี่สิ ขี่ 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 อันนี้ ได้เวลา speedrun แล้ว คลิกไปยิงเลเซอร์ อ๋อ เข้าใจแล้ว เอาล่ะ เป็นการควบคุมใบพัดเครื่องบินนั่นเอง อย่า ซ้ายขึ้น เอาขึ้นสิ มันแปลกๆ ให้เกมนี้ ลง เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค รู้สึกจะง่ายขึ้นแล้ว มีเป้าเล็งมาให้แล้ว เมื่อกี้มันไม่มี เดี๋ยวผมขอ speedrun เลยนะ ไปต่อ ไปต่อ โอเค จุดเซฟที่สองมา จุดเซฟที่สองมา เฮ้ย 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 ขึ้นบนดิ อะไรของเมื่อกี้อ่ะ ไม่ยอมขึ้นบนอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้ขึ้น